ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเคยกดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เข้าไปดู 2 คลิปแรกที่อยู่ใน playlist ในซีรีส์นี้กันก่อนสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ detail เฉพาะแจ็คเก็ตที่เป็น full canvas นะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้กดเข้าไปดูคลิปของ Ring Meister นะครับ Ring Jacket Meister กันก่อนเพราะว่าในคลิปนั้นน่ะผมได้อธิบาย detail เกี่ยวกับเนี่ยฮะเกี่ยวกับการวาง layout เกี่ยวกับ canvas การดู detail แต่ละจุดไว้ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆมาเรามาดูแจ็คเก็ตจาก JBB Menswear กันดีกว่านะครับ คร่าวๆสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะก็เป็นแจ็คเก็ตที่ น่าจะเป็น 3 row 2 นะครับก็คือแจ็คเก็ตจะ roll ผ่านกระดุมเม็ดแรกมานะครับแล้วก็มาจบที่บริเวณกระดุมเม็ดที่ 2สำหรับผ้าแจ็คเก็ตเนี่ยก็จะเป็นผ้าลินินนะครับที่มาจากโรงทอที่ชื่อว่า Spence Bryson นะ ก็ลวดลายสวยงามนะครับเป็นลาย Houndstooth ที่เป็นสีขาวสลับกับสีดำนะสีดำแบบออก navy หน่อยๆแล้วก็สีแดงนะ โอเคมาเรามาเปิดดู ข้างในแจ็คเก็ตกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะก็จะมีเขียนไว้เนาะเป็นแจ็คเก็ตจาก JBB นะฮะแล้วก็เป็น Tailor Made ไซส์ 44 นะอันนี้ไม่มีอะไรนะเป็น detail สำหรับฝั่งนี้ก็จะมีการเขียน detail ของผ้าไว้นะครับว่าผ้าของ Spence Bryson นะเป็นลินินนะครับทั้งตัวเนาะ พอเราเปิดข้างในมานะครับ เราก็จะเห็น detail เป็นอย่างนี้ นี่ เปิดมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่า Canvas เนี่ยดูได้ชัดเจนมากๆว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะก็คือแค่บริเวณตรงนี้ นะฮะ ตอนนี้คือ Canvas นะครับนี่เป็นหางม้า นะ ตรงนี้ Canvas เนี่ยมาจบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะจิ้มให้เพื่อนๆดูกันนะเดี๋ยวผมจิ้มตรงนี้ไว้ พลิกกลับมาดูนะครับ ก็คือมาจบอยู่ที่บริเวณด้านล่างกระดุมเม็ดแรกนะครับอยู่หน่อยนึงเนาะสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้อาจจะเรียกว่า chest canvas หรือว่าอาจจะเป็นเรียกว่า half canvas ก็ได้นะแต่ว่าก็อาจจะเรียกทั้งสองแบบนี้ไม่ได้เลยเช่นกันนะเพราะว่าด้านล่างถัดลงมาจากตัว canvas เนี่ยไม่มี canvas อะไรอีกแล้วนะครับสีขาวที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนี้ นะครับคือการฟิวส์หรือว่าการติดกาวนั่นเอง half canvas เนี่ย canvas จะต้องมีการต่อมาถึงบริเวณช่วงปกด้วยนะฮะแต่สำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้ พอเรามาแงะดูช่วงปกกันนะครับพลิกมาดูเนี่ยเพื่อนเห็นว่า ไม่มีครับช่วงปกไม่มี canvas เฉยเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเจอแจ็คเก็ตแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นโครงสร้างแบบนี้ในแจ็คเก็ตก็อันนี้แหละครับเป็นครั้งแรกเนาะวิธีการติด canvas แบบนี้ฮะเขาเรียกว่าการเย็บรอยนะครับก็คือมีแค่ตรงนี้เลย อันเดียวแผ่นเดียวนะครับช่วง body เนี่ย canvas มีแค่ช่วงแถวๆบริเวณอกเท่านั้นเองนะฮะไม่มีการต่อมาถึงบริเวณปกแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ยการ roll ที่เพื่อนๆเห็นมันเกิดขึ้นเนี่ยครับเนี่ย ช่วงเนี้ยเป็นการ roll ที่เกิดจาก กาวนะฮะไม่มีการ roll ที่เกิดจาก canvas เลยเนาะ มาดู detail แจ็คเก็ตตัวนี้กันทั้งตัวกันดีกว่านะครับก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะฮะอาจจะไปเร็วหน่อยเนาะ สีขาวที่เพื่อนเห็นทั้งหมดนี้ครับก็คือเป็นฟิวส์หรือว่าเป็นกาวนะครับ ถ้ามาดูคุณภาพของกาวที่ใช้ในการฟิวส์เนี่ยก็เป็นฟิวส์ที่ เหมือนกับการอัดไหมฮะภาษาช่างเรียกว่าการอัดไหมนี่นะฮะดูกันใกล้ๆนี่เป็นกาวสีขาวๆนะครับ ปิดไว้ชั้นหนึ่งบางๆเพราะว่าเพื่อนๆยังสามารถเห็นตัวผ้าที่เป็นลาย houndstooth เนี่ย ทะลุออกมาได้อยู่นะฮะเป็นการอัดกาวที่ไม่ได้หนามากคุณภาพในการอัดกาวก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับช่วงราคานี้นะฮะเป็นกาวที่ไม่ได้อัดหนาแบบอัดหนังไก่จนอาการของผ้าลินินมันเสียตัวไปนะ ข้อเสียเลยนะข้อเสียหลักๆเลยของการอัดกาวบนลินินที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอย่างตัว Spence Bryson เนี่ยด้วยความที่ผ้า Spence Bryson Spec เนี่ยครับเป็นผ้าลินินที่ทอค่อนข้างหนาแล้วก็มีความเด้งตัวที่สูงพอตัวผ้าเนี่ยที่หนาอยู่แล้วเนี่ยมาเจอกับการฟิวส์เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการฟิวส์บางๆก็ตาม จะทำให้อาการของผ้าลินินที่มันค่อนข้างหนาแล้วก็ดูแข็งอยู่แล้วอ่ะมันค่อนข้าง มีโครงสร้างที่แข็งเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือเวลาเราใส่แล้วอะแจ็คเก็ตมันจะไม่ไปตามตัวของเราแล้วก็มันจะดูมี structure บางอย่างที่ เขาเรียกว่าไม่เป็นไปตามธรรมชาติของผ้าแล้วกันนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ฟิวส์มาตั้งแต่ช่วงบ่าลงมาถึงปลายแจ็คเก็ตเลยนะฮะสังเกตไหมครับว่าวิธีในการฟิวของเขาอะฮะของแจ็คเก็ตตัวเนี้ยจะว่าเขาฟิวตามแนวของการวาง canvas เลยแสดงว่าเขาก็ใช้นี่แหละครับเขาใช้การฟิวส์มาแทนโครงสร้าง canvas สำหรับตัว canvas เนี่ยครับก็เป็น canvas ที่สามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยเนาะทั่วไป canvas texture อย่างนี้ลวดลายอย่างนี้ที่มีไอ้เส้นสีส้มแนวตั้งเนี่ยฮะสำหรับคุณภาพแล้วก็อาการของ canvas ตัวนี้เวลาสวมใส่จริงนะครับผมรู้สึกว่า เป็น canvas ที่เขาเรียกว่าเนื้อค่อนข้างหยาบนะจับพอลูบดูแล้วจะมีความสาก ติดนิ้วอยู่การทอเนี่ยไม่ได้ทอถี่มากก็คือทอไม่ได้ชิดกันมากนะฮะเวลาส่องผ่านไฟเนี่ยจะเห็นเป็นรูทะลุ canvas มาอยู่เนาะ การสปริงตัวของ canvas เนี่ยผมลองถูให้ดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผมถูแค่เนี่ยครับจับมันมาสีๆกันเนี่ย canvas มันเริ่มงอแล้วเนี่ยฮะเห็นไหม อีกนิดนึงก็ได้เนี่ยจับถูๆกันนี้ canvas มันงอลงไปแล้วนะฮะเนี่ยจากเดิมที่มันควรจะตั้งอยู่มันเริ่มบิดตัวตามการถูของผมแล้วจะแสดงให้เห็นว่า canvas ตัวนี้ครับมีคุณสมบัติที่เขาเรียกว่าไง ให้ตัวได้ค่อนข้างง่าย เนี่ยฮะ งอเป็นรูปแบบตามที่ผมจับมันงอไว้ละอาการของแจ็คเก็ตเวลาใส่สวมใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอย่างแรกคือรู้สึกว่า canvas มันค่อนข้างหนานะ canvas ตัวนี้จะหนาประมาณนึงเลยแล้วก็มีน้ำหนัก ที่ค่อนข้างสูงเนาะ เวลาใส่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นจะมีแผง อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาแปะอยู่บริเวณอก ถึงแม้ว่ามันจะดูให้ตัวง่ายอย่างเงี้ยฮะมันจะดู ไปตาม การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยสมมุติว่าใส่ช่วงอกใช่ไหม canvas มันก็จะไปโอบอกพอใส่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีการปรับ shape ของ canvas ให้เข้ากับรูปร่างของเรานั่นแหละแต่ว่าเพียงแค่ผมจับ canvas มาถูกันนี้ฮะมันก็เริ่มมีการโค้งตามตัวผมแล้ว มันแสดงให้เห็นว่า canvas ตัวนี้ก็น่าจะเป็น canvas ที่มีความย้วยประมาณหนึ่งเขาเรียกว่าจะมีความเหนอะฮะมีความเหนอะของ canvas อยู่ผมก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ามีความทึบอยู่ประมาณหนึ่ง canvas ประเภทนี้เราจะเจอได้บ่อยนะครับตามร้านสูททัวร์ ก็จะเป็นแจ็คเก็ตที่อยู่ในช่วงราคาประมาณหลักพันปลายๆจนถึงหลักหมื่นปลายๆก็จะใช้ที่ canvas ประเภทนี้กันเนาะ ทีนี้ฮะ canvas เนี่ยพอวางช่วงอกมาแล้วเนาะ ต่อมาถึงบริเวณช่วงปก เพื่อนเห็นว่า เขามีการทำ break line เหมือนกันนะครับนี่เส้นเนี้ยเป็นเส้นที่เอาไว้ใช้กำหนดจุดเริ่มต้นการ roll ของปกนะฮะอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องมี break line ไว้ก็คือเนี่ยฮะผมอธิบาย break line น่าจะอยู่ในทุกคลิปเลยนะครับ break line เนี่ยจะมีส่วนช่วยที่ทำให้ปก มัน สามารถโค้งรับแล้วก็ปิดแนบกับอกของเราได้ดีขึ้น มันจะเป็นการค่อยๆกระตุกให้ผ้าเข้ามาชิดกัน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 ชิดชิดชิดกันเป็นจังหวะ ซึ่งการชิดกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเป็นการค่อยๆ shape ให้ผ้ากับ canvas มันโค้ง แล้วก็รับปิดกับช่วงอกของเราได้สวยงามแล้วก็แนบมากขึ้น แต่พอผ่านจากช่วง break line มาแล้วเนี่ยฮะก็จะเป็นช่วงปกเนาะซึ่งช่วงปกไม่มีการเสริม canvas อะไรเข้าไปเลยนะเป็นกาวล้วนๆ ช่วงบ่าก็เป็นการเสริม ช่วงบ่าด้วย canvas นะครับ canvas ช่วงอกเนี่ยครับก็จะยิงยาวมาจนถึงบริเวณช่วงบ่านะ นี่นะครับ เป็นการใช้ canvas ในการทำให้บ่ามีความ clean เนาะก็จะมี canvas ช่วง body ที่ยิงมาถึงบ่า มี canvas อีกตัวหนึ่งนะนี่นะฮะเย็บเพิ่มเข้าไปนะครับนี่ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ก็คือ canvas ตรงนี้ บริเวณ หัวไหล่นะครับ ยิงเข้ามาเป็นรูปครึ่งวงกลมนะแล้วก็เย็บกลับเข้าไปปกติ บริเวณหัวแขนฮะอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันสำหรับในตัวจอโจอาร์มานี่เพื่อนๆน่าจะจำกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปนั้นไปแล้วนะ จอโจอาร์มานี่เนี่ยเขาอาศัยการเย็บนี่แหละครับ คล้ายๆกันกับตัวนี้เลย จะมี canvas เป็นรูปครึ่งวงกลมอย่างเงี้ย เนี่ยฮะมาต่อเป็นจังหวะเนี่ยฮะ จะมีอันนี้จะมี2ฝั่ง นะฝั่งนี้บริเวณบ่าหลังแล้วก็บ่าหน้า แล้วก็จะมีตัวผ้าอีกชั้นหนึ่งเนี่ยฮะที่เอาไว้รองด้วยความที่แจ็คเก็ตตัวนี้เป็น ready to wear ครับ เขาจึงต้องมีการเสริมแบบนี้เข้าไป เพื่อเห็นผลที่ว่าเวลาลูกค้านะฮะหลากหลายสัดส่วน หลากหลายรูปทรงแขนมาใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ผมพลิกกลับให้ดู มันจะทำให้ช่วงแขนมัน clean ออกมาได้ง่ายขึ้นเนี่ยไอตัวที่มันยื่นออกมามันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังนะ canvas สองฝั่งตรงนี้ ส่วนไอตัวผ้าสีขาวก็จะวิ่งวนอยู่รอบนี้เลยเห็นไหม แค่ผมจับขึ้นมาเนี่ยหัวแขนมันก็จะพองออกมาฮะแล้วก็ฟูออกมาประมาณหนึ่งทำให้เวลาเราใส่แล้วเนี่ย แขนมันสามารถทิ้งตัวลงมาได้ค่อนข้าง clean แล้วก็สะอาด แต่ข้อเสียเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยฮะมันจะมีเราจะรู้สึกว่าเวลาเราใส่แล้วมันจะเหมือนจะมีอะไรมาขูดขูดขีดขีดมาทับอยู่บริเวณแถวแถวรอบแขนเราอะนะแล้วก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ทำให้ส่วนนี้ระบายอากาศได้น้อยลง บริเวณช่วงปกคอนะฮะถ้าลองมาจับดูเนี่ยจับดูแล้วก็น่าจะคล้ายคลึงกันกับช่วงปกก็คือจะเป็นการฟิวส์หรือว่าการอัดกาวเนาะเพราะว่า เนี่ยฮะ บิดบิดดูมันจะมีเสียงแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่นะแล้วก็ปกค่อนข้างแข็งครับ ปกไม่ได้ให้ตัวได้ ก็น่าจะเป็นฟิวส์เหมือนกันนะฮะไม่แตกต่างกับช่วงปกเลย โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับโอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับแจ็คเก็ตจาก JBB Menswear นะครับ สำหรับ detail ของตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าโครงสร้างก็ค่อนข้าง simple นะฮะ สรุปง่ายๆก็คือเป็นการฟิวส์ครับ ชิ้นหน้าเป็นการฟิวส์ทั้งหมด ช่วงปกเป็นการฟิวส์ช่วงคอเป็นการฟิวส์เป็น half ผมเรียกว่า half canvas ละกัน อาจจะเรียกว่า half canvas ไม่ได้ด้วย เพราะว่าช่วงปกไม่มี half canvas เอาเป็นว่ามี canvas เฉพาะช่วงอกแล้วกันเป็น chest canvas อย่างเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่พวกเราได้ทำการลงคลิปกันด้วยจะไม่พลาดคอนเทนต์จากเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมจะเป็นแจ็คเก็ตแบรนด์ไหน หรือว่ามี detail ยังไง ติดตามรับชมต่อกันได้ในคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ